สวัสดีครับ โลกโซเชียลแล้วก็เพื่อนๆ ชาว YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Line ทุกๆท่านนะครับ ครับผมอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ หรือที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับ ครับวันนี้นะครับก็จะมาในนาม เครื่องเสียงเหมือนเดิมนะครับ ไม่แปลกปลอมนะครับ <laughs> ครับคลิปที่ผ่านๆมาก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่รับชมกันนะครับ ที่เสียสละเวลานะครับ อันมีเกียรติของทุกท่านรับชมกันนะครับ ครับคลิปนี้ครับก็มาในนามเครื่องเสียงนะครับ ไม่ได้แปลกกรอบเหมือนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วก็คือมีการตัดต่อวิดีโอนิดๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นขึ้นมาที่แทรกขึ้นมานะครับ ก็วันนี้ก็จะกลับมาที่ power นะครับ เกี่ยวเครื่องเสียงเหมือนเดิมนะครับ ครับคลิปในคลิปที่เห็นนี้นะครับก็เป็น power นะครับคลาส AB นะครับเป็นของเครื่องเสียงบ้านนะครับ ที่เห็นนะครับ ก็ให้ดู จะเห็นว่ามันโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายออกแล้วก็จะให้ดูกันเลยนะครับ จะอธิบายกันให้ดูนะครับ ครับที่เห็นนี้ก็คือเป็น power บ้านนะครับคลาส AB นะครับ อันนี้คือสายไฟนะครับและนี่คือสายลำโพงนะครับ ที่ผมจะเตรียม test ให้ดู แล้วก็ อันนี้คือสาย input นะครับ เสียงเข้า ครับมาดูกันนะครับเนี่ยครับด้านหน้าโหหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย ด้านหน้าไม่มีอะไรครับผมมีหม้อแปลงที่เห็นนะครับ แล้วก็มีชุด TR นะครับ หรือที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์ นะครับ บางคนก็เรียกไบโพล่าอะไรก็ว่าไปนะครับ คือตระกูลทรานซิสเตอร์ PNP แล้วก็ NPN นะครับอยู่ด้านบนนะครับดูรอบๆกันครับที่เห็น นะครับ แล้วก็ด้านหน้า นะครับด้านหน้ามี volume นะครับ VR เรียก VR volume นะครับ1ตัวนะครับ ที่ เสมอนะครับ เป็นปรับไปเสมอเลยเสมอ เพราะว่าบางทีบางคนก็ยกก็เกิดไปคว่ำขึ้นมาแล้วมันจะเกิดเสียหายได้นะครับ ส่วนด้านหลังครับผม ด้านหลังก็มี Input นะครับ เป็นโมโนนะครับ แล้วก็ Output นะครับลำโพงนะครับ4โอห์มถึง8โอห์มนะครับคลิปนี้จะละเอียดนิดหน่อยครับละเอียด ที่เห็นนี่ก็คือเป็นโมโนนะครับ ไม่ใช่สเตอริโอนะครับเป็นโมโนแต่ว่าผมแยกให้เผื่อให้บางคนต่อ2ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นโมโนครับเรามาดูด้านล่างกัน ครับด้านล่างที่เห็นนะครับ ก็คือที่เห็นนะครับ ผมมาซ่อนด้านล่างไว้นะครับ นี่คือชุดภาคไฟแล้วก็ ชุดบอร์ดไดนะครับ ก็เก็บงาน ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ พอดีทำเมื่อคืนนะครับ พอดีก็เอาง่ายคือตัวนี้อีกเช่นเคยนะครับ อีกเช่นเคย ลูกค้าสั่งมานะครับ แต่พอดีผม ออกแนวคิดแปลกๆว่าตอนก่อนคือใช้ วางบนไม้นะครับวางบนไม้ เนาะ วันนี้ปูพื้นนะครับ พื้นเขียวเลยไหมครับ <laughs> ปูพื้นพอดีพื้นมันดำมันจะไม่เห็นวัตถุนะครับเดี๋ยวเอาผ้าขนหนูมาปูนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะทำเป็น นะครับ วางบนไม้แบบนี้ครับผม แบบตัวนี้ครับก็คือตัวนี้ใช้หม้อแปลง2ลูกเลยเห็นไหมครับ หม้อแปลงลูกที่1นี่ครับลูกที่1แล้วก็ลูกที่2อยู่ด้านหลังนี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับลูกที่2ด้านหลังลำโพงด้านหลังไอ้พัดลมตัวนี้ครับ ก็คือเป็นหม้อแปลง2ลูกแล้วก็ ชุด Rectify นะครับ ทางนี้แล้วก็นี่คือชุดขยายกับบอร์ดไดด้านบนนะครับส่วน output ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ output นะครับ คือส่วนใหญ่ผมจะทำแบบนี้นะครับนะทำแบบนี้แต่พอดีมันดูแล้วมันเหมือนเกะกะสายไฟครับมันยุ่งยากนะครับเกะกะสายไฟนะครับมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ป่ะ นะครับ มันเกะกะสายไฟสายไฟมันยุ่งเหยิงครับมันจับแล้วมันจะดูดจริงๆมันไม่ดูดหรอกครับเพราะว่าไฟมันไม่ขนาดถึง210 210เป็นเข้าหม้อแปลงโดยตรงนะครับ จับแล้วกลัวจะดูดโดนนั่นนู่นนี่หักผมก็เลย มาทำไปแบบนี้ไม่รู้ว่าท่านใดจะชอบบ้างหรือไม่ชอบก็ ขึ้นอยู่กับท่านนะครับ <laughs> ก็ทำไว้นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่กันนะครับ ด้านล่าง นะครับ เรามาดูตู้กันก่อนตู้ที่ผมจะเทสให้ดูคือเป็นตู้ ครับคู่ตัวนี้ครับเบสนะครับ15 นิ้ว2ดอกนะครับคือต่อด้านหลังไว้ นะครับต่อสายลำโพงที่เห็นนะครับ ครับสายลำโพงที่เห็นคือวิ่งไปนู่นเลยครับวิ่ง อ้อมไปนู่นนะครับ <laughs> พอดีผมจัดเป็นตัว test ไว้เลยครับผมอ้อมมาที่นี่เลยครับเนี่ย ก็คือสายเส้นสีขาวเนี่ยครับ ก็คือที่บอกไว้ก็ไม่ต้องสงสัยครับคือ พวกโลกสวยเยอะนะครับกลัว เฮ้ยรอกันหรือเปล่า <laughs> อะไรมันใช่เหรอ เจอทุกครั้งครับผมเจอทุกครั้งพวกโลกสวย <laughs> นะครับนี่คือสายลำโพงจริงนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมไปต่อตัวนู้นตัวนี้อีกนะครับ คือนี่คือสายลำโพงกับลำโพงเข้านี่แล้วก็วิ่งเข้าตู้ลำโพงเลย แหมดูครับเอาอีกทีดูอีกทีครับนี่ ครับเส้นสีขาวไหมครับเนี่ยอ้อมหมายมาครับเนี่ย เห็นปะ อ้อมหมายมาครับเนี่ยเห็นเนาะเห็นเนาะเนี่ยพันอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวพวกโลกสวยบอกว่าเอ้ยเอาตัวนี้ขับหรือเปล่านะครับตัวนี้เอาเดี๋ยวให้ดูนะครับ คลิปนี้จะยาวนะครับเดี๋ยวให้ดู ว่าถ้าตัวบนเปิดนะครับ มันจะเป็นลักษณะไหน ผมให้ดูเลย ถ้าตัวนี้เปิดนะครับนี่สายไฟของเขานะครับ ดูตามปลั๊กนะครับ ถ้าผมเสียบปลั๊ก ปึ๊บเห็นไหมครับพัดลมจะมีสี เห็นปะ พัดลมหมุนมีสีนะครับถ้าผมถอดปลั๊กพัดลมดับนี่นะครับไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขานะตัวนี้ไม่ได้ยุ่งเลยเขา สายตัว input ตัวนี้ก็ ไม่ใช่นะครับสายห้อยตองแต่งไว้ อยู่นู่นนะครับตัวรับสัญญาณบลูทูธเนี่ยครับเนี่ย เสียบอยู่ที่สัญญาณบลูทูธนะครับตัวบลูทูธเสียบปลั๊กไว้ในเปิดด้วยนะครับ ก็คือใช้ test ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ต้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวโลกสวยเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าแหม มันใช่หรือเปล่าโกหกกันหรือเปล่า โดนบ่อยครับโดนบ่อยก็เลยพูดบ้างอันนี้หน่อย เยอะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มต่อขั้นแรกคือผมเอาสายลำโพงเข้าด้านหลังก่อนเลย นะครับ เอาให้เห็นเอาให้เห็นกันมันหนักนะครับต้องเข้าใจ สายตึงสายตึงสักครู่นะครับสายตึง โอเคครับเมื่อกี้สายตึง เนาะ ทับสายไฟอีก นะครับ ไหนบวกในลบอ่ะ อันนี้ลบ ก็คือ2ชุดนี้ครับผมแดงกับแดงเนี่ยขนานกันไว้ดำกับดำขนานกันไว้ครับผมขออนุญาตใช้แดงข้างนะครับคือกลัวสายไฟมันชนกันว่างั้นดีกว่า ผมเลยเอาไว้ข้างนะครับเอาบวกไปข้างเอาแดงคือขนานครับคือด้านในขนานกันคือว่าเป็นวงจรเดียวต้องเข้าใจเนาะนะครับ มันเป็นวงจรเดียวนะครับ เนี่ยครับวงจรเดียวครับไม่ใช่สเตอร์นะครับไม่ได้บิดนะครับเป็นวงจรเดียวเป็น mono นะครับ ยกไปยกมาหนักนะครับ <laughs> หนักเหมือนกัน หลายโลนะครับไม่รู้ผมจะส่งให้ลูกค้าโดนเท่าไหร่ค่าส่งนะครับ หนักเหมือนกันแบบหลายโลครับ ต้องเข้าใจลูกใหญ่อยู่เหมือนกัน โอเคครับสวยหรูอันนี้ ขั้นตอนง่ายผมเสียบปลั๊กเลยแล้วกัน นะครับ แต่ผมเบา volume ก่อน เบา volume ไปก่อนโอเคเสียบปลั๊ก เสียบแล้วนะครับ ไม่ได้เสียบตัวบนนะดูให้ดีไม่ได้เสียบนะครับไม่ได้ยุ่งนะครับสายไฟของตัวบนอยู่นี่นะครับ นอกจากว่าโต๊ะทำงานครับมันรกไปหน่อย นะครับ โอเคมีลูกค้ามาพอดีเลยได้ลองเสียงให้ฟังกัน ครับ ส่วนสาย Input นะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับรู Input ที่ว่าผมใช้สีขาวเส้นเดียวแล้วกันนะครับสีแดงไม่ใช้ เนาะ นี่ครับ สีแดงไม่ได้เสียบนะครับ สายมันเยอะ test หน่อย test หน่อย โอเคนะครับไม่ได้โกงนะครับ เนี่ยครับผมมา test ให้ดู ท่านผู้ชมมาฟัง <laughs> พอดีมีลูกค้ามาครับรับฟังกันได้ เปิดกันให้ดูสดๆครับผม ขออนุญาตใช้เพลง เกี่ยวกับการ test เสียงนะครับไม่ใช้เพลงทั่วไปครับเพราะว่า จะมีปัญหาตามมาเรื่องลิขสิทธิ์ เร่งเสียงครับเร่งเสียง ครับเสียงแน่นดีนะครับแรงดีนะครับตัวนี้จ่ายกำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ 50-60 วัตต์ได้ครับก็เต็มๆเนาะวัดวัตต์ RMS กันเลย 50-60 วัตต์ได้ที่เห็นเนี่ยครับ ไทเตอร์คู่เดียวนะครับแล้วก็วงจรข้างล่าง ครับคือวงจรตัวนี้ไม่ได้ผ่านชุดปรีครับต่อตรงจากโทรศัพท์มาเลย นะครับที่เห็นคือผมต่อตรงจากโทรศัพท์เข้าไปเลยไม่ได้เข้าปี ครับมาง่ายๆแล้วก็ไปเร็วนะครับก็พอดีมีลูกค้ามารอเดี๋ยวจะไปซื้อไม้กระดานทำตู้ลำโพงกันนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับส่วน มีอะไรผิดบ้างพลั้งไปหรือพูดไม่ดีไปก็ ขออภัยนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับที่เสียสละเวลารับชมนะครับคลิปเล็กๆนะครับสั้นๆในเวลาไม่กี่นาทีนะครับไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้ความรู้นิดๆหน่อยๆโอเคครับก็ขอขอบคุณครับ